พาสีภรรยา และฝรั่ง มากินข้าวครับ ล่องเรือ เจ้าพระยา ถ้าไม่พาฝรั่งมาไม่มากินหรอกครับเสียเวลากิน ครับโอ้โห มากันเยอะเลย Not yet, not yet. ของกินเยอะเลยครับโอ้โห ว่าสวยไหมครับ อาหารการกินเขาครับ ก็มีอะไรมากครับแต่ว่า เป็นบรรยากาศอย่างหนึ่ง สวยไหมครับโอ้โห สะพานพระราม 8ครับ
โลกเป็นต้นที่นี้ ยังต้นทั่วไปไม่ได้ดี ได้แต่ใจ แน่นอน เพียงให้ฉันและเธอ ได้ไหม ให้ฉัน